ถ้าเราปล่อยให้ยาเสพติดเข้ามาในพื้นที่บ้านของเรา ก็เท่ากับเราปล่อยให้บ้านของเราเกิดความไม่สงบสุขในทุกมิติ ตั้งแต่ผมเข้ามารับราชการในพื้นที่อำเภอสว่างแดนดินนะครับ ก็ได้ลงพื้นที่พบปะกำนันผู้ใหญ่บ้าน รวมถึงพี่น้องประชาชนนะครับ เราได้ทราบว่าพื้นที่อำเภอสว่างแดนดินเนี่ยมีปัญหาของยาเสพติด จากนั้นก็ได้นำข้อมูลทุกอย่างนี้นำเรียนท่านนายอำเภอสว่างแดนดินให้ทราบ แล้วก็หาแนวทางแก้ไขจัดตั้งชุดกำลังโดยนำกำนันผู้ใหญ่บ้านอบรมนะครับแล้วออกดำเนินการปราบปรามยาเสพติด พ่อหลวงของปวงชนชาวไทย พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชท่านทรงมองเห็นโทษและพิษภัยของยาเสพติด พระองค์ท่านได้เปลี่ยนจากดอกฝิ่นเป็นพืชเศรษฐกิจให้ชาวเขาแทน พระองค์ท่านตัดต้นทางของยาเสพติด เพื่อไม่ให้เข้ามาทำร้ายประชาชนของพระองค์ท่าน กระผมจะยึดหลักของพระองค์ท่าน และจะเดินตามแนวทางของพระองค์ท่าน จะร่วมขจัดยาเสพติดให้หมดสิ้นไปจากผืนแผ่นดินไทย